MeMeeStory thai เล่าไทยๆให้ใจได้ฟัง สิ่งธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เมื่อมีมีเล่าให้ฟัง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน รีบเร่ง และเสียงดังของความวุ่นวาย บางครั้งเราก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่า ยังมีความดีหลงเหลืออยู่ไหมในโลกใบนี้ แต่เชื่อเถอะ ความดีไม่ได้หายไปไหน มันซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของคนแปลกหน้า ในมือที่ยื่นมาช่วยเวลาคนล้ม ในน้ำใจเล็กๆ ที่ไม่ต้องการคำขอบคุณ หรือในความตั้งใจที่ใครอาจไม่เห็น แต่จริงใจเสมอ สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่กลับทรงพลังจนเปลี่ยนใจคนหนึ่งคนได้ และมันคุ้มค่าที่จะสู้เพื่อรักษาไว้ อย่าปล่อยให้ความโหดร้ายของโลกกลบเสียงเบาๆ ของความหวังในหัวใจ เพราะแม้โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ความดีก็ยังมีอยู่เสมอ หากคุณรู้สึกเหมือนกัน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ MeMeeStory thai ด้วยนะจ๊ะ เพราะเรายังมีอีกหลายเรื่องไทยๆ ที่จะพาใจคุณได้ฟังในทุกวัน